ที่เอาไว้ถือแล้วก็
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะทอดไก่ให้น้องวินขาย โอเคไหม แล้วก็เราจะทอดด้วยนี่นะคะ แป้งหมักไก่บังรันค่ะ
เอา
อันดับแรกเนี่ยหนึ่งถุงเขาบอกว่าทอดได้ตั้งสองโล ทอดได้สองโลเลยอ่ะแล้วน้องวินจะขายเท่าไหร่ น้องวินวางแผนไว้หรือเปล่า
วาง
จะขายชิ้นละเท่าไหร่
หนึ่งบาทไม่แพง
โอเค ชิ้นละหนึ่งบาทนะคะทุกคน นี่ แป้งหมักไก่บังรันใส่ไปเลย
ไหนมาดูหน่อย
นี่ดู
อุ้ย
อ่าแล้วเวียดดูวินคนนะ ใส่ไปเลย
ขอเทบ้าง
ใช่
แก๊สไม่ออกเลย
เอาลองหน่อย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลย จริง ๆ แล้วเราสามารถใส่กระเทียมหรือใส่อะไรได้ แต่ว่าอันนี้แม่อยากทอดแบบแบบนี้ที่น้องวินชอบกิน แล้วก็เด็กๆก็ชอบกินพ่อไปเอากระทะให้หน่อย เอาคลุกเลยลูกคลุกคลุกแบบนี้
ทำไมอ่ะ
นี่คือเสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน พร้อมคือแบบทอดได้เลย ถ้าหากว่าใครที่หมักเอาไว้แช่ตู้เย็นเอาไว้สักสองชั่วโมงก็จะได้ แต่ว่าเราอยากกินแบบเร็วๆ
ขอถอดขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ใส่น้ำมันครับ
โอเค เทลงไปเลย เทหมดเลยอะ
ฮะ
เทหมดเลย
ทำไมให้หมดขวดเลยเหรอ
เดี๋ยวมากินไก่นะคะ ขายชิ้นละหนึ่งบาท
ให้หมดเลยเหรอทำไมให้หมดนี่เลยเหรอ
อ่า ก็เลยวิธีวิกำลังจะทำอะไรเนี่ย
จะกำลังทอดแมวเฮ่จะกำลังทอดหมูเฮ่จะกำลังทอดไก่เฮ่ถูกแล้วถูกแล้วใครว่ามากินไก่ทอดสุดแสนน่ารักไก่
แต่ระวังกระเด็นนะครับ
อ่ะวางลงไป
ค่อยๆนะลูก
บอกอ่านั่นไงเละแบบนั้นไม่ได้
โว้
มัน
โอเค
อ่านี่เวลาวางวางอย่างนี้
แต่ต้องเบากว่านี้ลูก
วางเบาๆ
เหมือนนมเลย
วางเบาๆแบบนี้
น่ายใช่เหมือนนมมากน่า
อย่าเข้าไปใกล้
อยากกินจังเลย
เนี่ยเวลาวางเบาๆอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหม มันจะไม่กระเด็นหลุด
ขอทำอีกนะ
ก็ทำอีกเหรอ อ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะ จับ
ค่อยๆนะครับ
ค่อยๆกินอย่าเข้าไปลูก
อยากเข้าสิ
อ่ะ เอาวางเบาๆ วางลงไปเบาๆเบาๆครับ
แบบอ่านั่นแหละเยี่ยม
ถูกต้อง นั่นแหละ อ่ะ
เดี๋ยววิ่งไป
ครับ พอแล้วมันแน่นแล้ว โอเคเดี๋ยวทอดกระทะที่สองนะ
เออ เดี๋ยว
อ่ะ ออกไป ออกไป
โอ้โหลีลา
นี่กำลังเดือดแล้วนะคะกำลังจะสุกแล้ว จะตักแล้วค่ะ
ตัง
โอเค
ได้หนึ่งบาทเดี๋ยวเอาตังไปอีกหนึ่งบาทอันนี้นี่
อ่ะใส่ใส่แก้วนะ ใครใครซื้อแล้วใส่แก้ว
ห้าบาทได้กี่ชิ้นห้าบาทได้ห้าชิ้น
ได้ห้าชิ้น
โห
อ่ะ
เยอะจัง
อ่ะหยิบ
นั่งอยู่
โอเค
แต่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาให้
อ่ะครับ
ไปกินกับน้องดีกว่าเอาสองอันเหรอ
ครับไปกินก่อนนั่งตรงนี้ก็ได้นี่ลูกนั่งนั่งแบบนี้นี่นั่งนี่ก็ได้
ของพี่ห้าชิ้น ห้าชิ้น
ให้ตินด้วย
ห้าบาทห้าบาท
ลูกค้าเยอะเลย
ห้าชิ้นห้าชิ้นเดียวหมด
ให้ตินให้ตินก่อน เดี๋ยวตินจะได้ไปกินข้าว
มีลูกค้าใส่ตังค์หรือยังเนี่ย
เอามานี่อันนี้มานี่เออ
วินให้ตินก่อน เดี๋ยววินไปกินข้าว
เจ็บตังค์แล้วเขาให้แต่ว่าติมบอกว่าสองชิ้น
ตีต้องใส่ตังค์ อ่าอ่าไหนไหนใส่ตังค์ด้วย
แต่วินอยากได้อีก
จ่ายแล้ว
เอาเลยให้ติน
อ่ะใส่ใส่ตังค์ด้วย
ตินติน
กินหน้าร้าน
กินตรงนี้เลย
มีรีวิวกินหน้าร้านไปลูกไป
น่ารอ
พี่จ่ายตังค์แล้วใช่ไหม โอเค
ระวัง บินไปลูกไปกินข้าว
ไปไหนอะ กลับบ้านเลยเหรอ เดี๋ยวมาเอาอีกนะ โอ้โห
โอ้โห
ขายหมดเลย
แป๊บเดียวเกลี้ยงร้าน
เย้
โอ้โห
จะได้รวยแล้ว
รวยแล้ววิน รวยแล้วรวยแล้ว
โอ้ไหนอุ้ยมีแบงค์ยี่สิบด้วยเหรอ
ขายดีมาก ขายดีมาก
คนเต็มไปหมดแล้ว
โอ้โห
เฮ้เข้ามากินเลย สาว
โอ้ลูกค้าเต็มเลยอะรอนะลูกรอหน่อยนะ
รอแล้ววิน
รสชาติเป็นไงลูก
กรอบนอกนุ่มใน
จริงปะจริงครับ
จริงพรุ่งนี้ขายอีกไหมคะ
เห็นไหมล่ะ อะไรนะคะ
พรุ่งนี้ขายอีกไหมคะ
พรุ่งนี้เหรอ โอ้โห ขายวันนี้ก่อน วันนี้ขายก่อน
นี่ยังไม่ชิมเลยนะ
นี่รสชาติเป็นไงพี่นาย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
กรอบผมซื้ออีกห้าชิ้นผมจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ได้ไปขายดีจังเลยคะ โอ้โห
โอ้ยฉันรวย
<laughs> ไหนดูสิรวย โอ้โห รวยจริงได้เงินเยอะมาก นี่เราทอดกับแป้งหมักไก่บางรันนะคะ
ห้าบาทได้ห้าชิ้น
กระทะที่สองแล้วนะ ขายดีมาก ตอนนี้วัยรุ่นกำลังไปตามเด็กๆในหมู่บ้านมาว่าให้มาซื้อชิ้นละบาท ใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้ว อันนี้ของใคร
ได้จ้า หนูคิวที่สอง
เอาเอานี้
สองสามคิวที่หนึ่งสามเจ้าคิวที่สามสี่หนึ่งห้า
สอง สาม สี่
สี่
ห้าอันห้าอันเป๊ะจ้า
ก่อน
เป๊ะ
สองโอเคครับ
สอง
แล้วก็ของพี่ของพิมพ์สักห้าอัน ให้พี่พิมพ์ห้าอัน เพราะว่ามันไม่พอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพอเดี๋ยวให้เพิ่ม
หนึ่ง สอง เอาเอาพอสามอัน สี่
สาม
เอาสาม
อุ้ยไม่พอ กระทะที่สอง นี่คือกระทะที่สองก็หมดไม่เหลือ
กินแป้งเปล่าเลย
พ่อค้ากินอะไร
กินอันนี้
คืออะไรลูก
กรอบ
แป้งกรอบ โอ้แป้งไก่หมักนะ แป้งหมักไก่บางรัน ถามหน่อยลูกค้า รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ อร่อยกว่าที่โรงเรียนผม
โอ้โห ถ้างั้นต้องให้เขา
อร่อยกว่าห้าดาวอีก
โอ้โห งั้นต้องให้เขามาซื้อนี่เลยล่ะ แป้งหมักไก่บางรันนะคะ อร่อยจริงนะคะ นี่มีน้ำเสิร์ฟด้วย
ใครจะรู้ขวาเลย
นี่คือกระทะที่สามแล้วนะคะทุกคน หมดแล้วนะสองโลได้สามกระทะเนาะ อร่อยไหมอร่อยไหม
เยี่ยมที่สุดเลยค่ะอร่อยกว่าที่เคยกินทุกอันเลยค่ะเคยกับทั้งไฟเลย
โอ้โห อย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปใกล้ถอยถอย
จะเอาสองชิ้นสองชิ้น
นับสองชิ้นก่อน
สองชิ้นไหมเอาเยอะๆเลยโอเคแต่ว่าอย่าหมดสิ
อืมเดี๋ยวหมดสิ <laughs> เอาเร็วๆเร็วๆเอาให้น้อง
เท่าไหร่เอาสองอันนะ
สองอันพอ
เอาสองสองอัน
โอเค
อันละหนึ่ง ไอ้ สามวันนี้ก็สาม
พี่เอา พี่เอาสาม
โอ้โห นี่แหละสามชิ้นหมดเลย
เตอร์เร็ว
สอง
น่าเสียดายแฮมมี่ไม่ได้กินด้วย
โอ้โห ขายหมดเลยอะ
หมดเกลี้ยง
กระทะที่สามหมดอีกแล้ว เป็นไงพ่อค้านับเงินก่อนพ่อค้านับเงินก่อน นับเงินก่อน
ได้เป็นร้อยแน่ค่ะ
หนึ่ง
อุ้ยได้เท่าไหร่อันนั้น
ร้อยเบ้ห้าหก
อันนั้นยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
หนึ่ง สองห้าสองเจ็ด
โอ้โห รวยมาก
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่มาอุดหนุน ไอฮันนี่ไม่มากิน อร่อยไหม อร่อยค่ะ
<laughs> อืมพ่อค้ากินข้าวก่อนนะ พ่อค้าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมพ่อค้าบอกก่อน
เหนื่อยมาก
อะไรนะ
ไม่เหนื่อยเลย
เหรอ ชอบไหมลูก
ชอบ
เพราะว่าอะไรลูก
ไปขายอีกว่ะ
เดี๋ยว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 กินข้าวก่อน
แล้วก็อยากขับไปขายอีกเหรอ
<laughs> ชอบเพราะว่าอะไรลูก
มันมันได้เงิน
ใช่ไหม แล้วเอาเงินไปซื้ออะไรครับ
ของเล่น
อืม
แล้วก็แล้วก็อย่าพวกนี้ของที่เป็นจำเป็น
ใช่ เนาะ เก่งมากลูกสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็รวยเนาะ